มีคำถามถามเข้ามาเยอะมากๆเลยครับว่าบูสเตอร์ซิทอัพตัวเนี้ยทนหรือเปล่า จะขาดแล้วดีดเข้าเบ้าตาหรือเปล่า ยืนยันตรงนี้เลยนะครับ บอกเลยว่ายืนยันมารอบที่ 10 แล้วนะฮะว่าทนจริงๆ ยางเขาเนี่ย ได้มาตรฐานมากๆครับ จัดมา 4 เส้นเลยนะครับ ตึงๆทนๆแบบนี้เลยย่าใช้มาเนี่ย2 เดือนแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับไม่ขาด แต่คนที่มาคอมเมนต์นะครับ ที่บอกว่าขาดก็จะมีขาดบริเวณโคนตรงนี้นะครับ และบริเวณปลายตรงด้ามจับตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวนะใช้มานะครับ2 เดือนไม่มีครับไม่มีปัญหาเลย ใช้ทนใช้ดีนะครับ แล้วก็ ยังเล่นได้ดีอยู่เหมือนวันแรกที่ซื้อมาเลยอย่าคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องเขาขาดแล้วก็ ไม่ทนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของการจัดเก็บหรือเปล่านะครับ เช่น วางตากแดดตากฝนนะครับ หรือว่า เอาไปใช้ในลักษณะที่มัน hardcore เกินไปนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้น้องเขาขาดได้เนาะแต่ส่วนตัวของย่าเองนะครับ คือเล่นท่าพื้นฐานเลยก็ตามคลิปที่เคยทำไปในช่องนะครับ ลองไปดูได้เนาะหลายคลิปแล้วแหละ ก็เล่นท่าพื้นฐานเลยนะครับ เรียกได้ว่าทนอยู่นะ ไม่มีปัญหาครับ ใครพุงย้วยนะครับ อยากกระชับพุงหมาน้อยเนี่ยบูสเตอร์ซิทอัพตัวเนี้ยอยากแนะนำเลยนะ ใช้ดีจริง และยืนยันอีกครั้งเลยนะครับว่าบูสเตอร์ช่วยซิทอัพตัวเนี้ยทนจริงๆโอ้ย พิกัดตะกร้าเหลืองหน้าช่องที่เดิมนะครับ